I can't forget the day we met, your eyes so blue, me
สวัสดีครับ พบกับรายการทางอ้อมนะครับ รายการที่จะพาคุณขับรถอ้อมไปถึงจุดหมายโดยช้าที่สุด เพื่อไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆวิวใหม่ๆนะครับ เพราะว่า จะรีบไปทำไมนะครับ ในเมื่อจุดหมายยังอยู่ที่เดิม วันนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมารีวิวเจ้า Royal Enfield Classic 500 ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ของผมเอง นะครับ เป็นพาหนะหลักที่ใช้ในการเดินทาง ถ่ายทำรายการนะครับ ก็เล่าประวัติคร่าวๆก่อน Royal Enfield เริ่มผลิตรถมอเตอร์ไซค์คันแรกเนี่ยเมื่อปี 1901 จากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปี 19 ประมาณ 1952 ถ้าผมจำผิดนะ ก็ทาง รัฐบาลอินเดียเนี่ยก็ได้สั่งซื้อไปให้ ทางกองทัพเนี่ยได้ใช้งานไปออกลาดตระเวน นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทาง อังกฤษเองเนี่ยก็ ปิดโรงงานและไม่ได้ผลิตต่อ แต่ว่าพอดีว่าสายการผลิตเนี่ยมันถูกย้ายไปที่อินเดียเรียบร้อยแล้วเพราะว่าทางนั้นเขาก็ผลิตเองได้แล้วเขาก็ ทำต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะนั้นเป็นรถที่ ค่อนข้างมีประวัติยาวนานนะครับ ตัว <coughs> Royal Enfield Classic เองเนี่ย ก็ถ้าเห็นหน้าตาก็คือเป็นหน้าตารถ classic รถ classic เลยรถ classic ที่ เหมือนกับ classic สมัยโบราณเลย ครับมันมีไฟหน้ากลมไมล์อนาล็อก โช้คหน้าเป็น telescopic นะครับ เครื่องยนต์สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศไม่มีหม้อน้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทำเป็นหัวฉีดแล้ว โช้คหลังก็จะเป็นโช้คแก๊สนะครับ มี sub tank ตัวที่ผมซื้อมานี่ก็จะเป็นตัว classic โครมก็คือจะทุบโครเมียมทั้งคัน ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยสเปคอื่นๆเนี่ยก็ไปหาดูตามคลิปของคนอื่นก็ทำผมก็เห็นก็มีทำเยอะแล้ว ก็แต่วันนี้เนี่ยจะมา ชี้ชัดๆเลยว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไรนะครับ ใครควรซื้อใครไม่ควรซื้อ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิด list ที่ผม ทำ list เอาไว้นะครับว่า ข้อดีเนี่ยคืออะไร ว่าพูดเรื่องข้อดีก่อน ข้อดีคือหนึ่ง เครื่อง รถคันนี้เป็นรถที่อึด กำลังมันดีนะครับกำลังดีหมายถึงว่าคุณจะขึ้นเขาลงห้วยอะไรทุกอย่างไม่มีปัญหา อึดยังไงไปลองหาดูใน viewfinder นะครับของคุณภูริเนี่ยผมเห็นผมไปดูคลิปนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งมาก คือเขา เป็นรถที่คนอินเดียใช้ขับขึ้นภูเขาหิมาลัยนะครับ จากความร้อนพื้นล่างเนี่ยร้อนๆเลยขึ้นไปข้างบนคือความเย็นติดลบเนี่ยรถมันขับขึ้นไปได้ไม่มีปัญหา ครับ และรถคันนี้เป็นรถที่ดูแลง่ายนะครับข้อสองคือรถเป็นรถที่ดูแลง่าย เนื่องจากเป็นรถสูบเดียว ไม่มีหม้อน้ำ ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเอง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกอย่างใช้ได้หมดปกติ อันที่3เนี่ยเป็นข้อเด่นของมันเลยที่ผมชอบก็คือ สวยแล้วก็รถที่เหนือกาลเวลาเหนือกาลเวลายังไง หน้าตาด้วยหน้าตาที่เป็นรถ classic เนี่ย ซื้อมาแล้วมันก็เก่าแล้ว ผมชอบตรงนี้แหละคือ ผ่านไป20 ปีมันก็ยังเป็นรถที่ ยังสวยเหมือนเดิมอ่ะยังเป็นรถที่ classic เหมือนเดิมหน้าตามก็อย่างเงี้ยตลอดไปมันจะเหนือกาลเวลา มันจะไม่เหมือนรถสไตล์ racing ทั่วไปที่ ซื้อมาปี2 ปีมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วรู้สึกว่ารถเราเก่าไปแล้วมันก็ไม่น่าใช้งานนะครับ ข้อ4คือขับเพลินในความเร็วที่เหมาะสม ความเร็วที่เหมาะสมของผมนี่หมายถึงประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันจะเพลินมากแล้ว คุณจะไม่พลาดอะไรเลย วิวข้างทางคุณจะมองเห็นหมด แล้วจะรถที่ขับไหลๆไปเรื่อยๆขับเพลินๆชมวิวครับข้อ5เนี่ย ปลอดภัยเนื่องจากความเร็วไม่มาก ความเร็วขนาดเนี้ยประมาณ 60-80 เนี่ย โอเคเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาทีนะมัน ก็ห้ามไม่ได้นะคนเราแบบถ้าจะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมามันก็ไม่หนักมากนะครับ ข้อ6เนี่ยอันนี้สำคัญเลยประหยัดน้ำมัน ผมเคยขับจากกรุงเทพพัทยาได้ไปกลับ หมดน้ำมันไป9 ลิตร เท่ากับว่าคันนี้วิ่งแล้วตกที่ประมาณ30 กิโลเมตรต่อลิตร เพราะฉะนั้นถังเขาให้มา13 ลิตรเนี่ยน่าจะวิ่งได้ถึง400 โล อันนี้คือข้อดีของหมดที่ผมพอจะ list ออกมาได้นะครับ ส่วนข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือว่า หนึ่งไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยที่จะช่วยอำนวยความสะดวกครับมีแค่ดิสเบรกหน้าครับ ABS จะไม่มี traction control จะไม่มี ครับทุกคน ขับรถรุ่นนี้ก็คือ คุณต้องขับตามประสบการณ์ของคุณนะก็ อันนี้คือข้อเสียของมันข้อที่1ข้อ2คือไม่ทันใจวัยรุ่น เนื่องจากมันเป็นรถสูบเดียวและรถสไตล์ classic รอบเครื่องต่ำๆนะครับแล้ววิ่งได้ไม่เร็วความเร็ว ปุ๊บแบบจะเร่งแบบปุ๊บป๊าดแบบเหมือนรถสไตล์4สูบ2สูบ เรียงเนี้ยมันคงทำไม่ได้นะครับก็อาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับ ข้อ3คือสั่นสะท้าน ทั้งคัน คำว่าสั่นสะท้านเนี่ยมันจะสะท้านไม่ได้สะท้านแบบจนตัวคุณสั่นไปทั้งตัวนะครับแต่มันจะสะท้านขึ้นมือในความเร็วที่เกิน90ขึ้นไป นะเพราะว่า เนื่องจากเครื่องเป็นเครื่องสูบเดียวและเป็นสูบในแนวตั้ง การกระแทกที่ออกมามันจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นคือถ้ายังไม่ชินเนี่ยเกิน9ความเร็วเกิน90เนี่ย มันจะสะท้านมาถึงมือเลยบางทีมันทำให้เหนื่อยเหมือนกัน ครับแล้วก็ความเร็ว top speed ที่ทำได้ top speed คือประมาณ120ถึง125นะครับที่ควรจะที่มันไม่ควรจะเกินนี้แหละ แต่ว่า จริงๆอ่ะมันเกิน90เนี่ยมันก็เราก็จะเริ่มขับไม่ค่อยเพลินแล้ว ก็นี่คือข้อเสียของ ตัวมันข้อที่3ครับข้อ4คือไม่มียางในนะครับก็แน่นอนครับรถ classic ก็เป็นล้อซี่ลวดนะครับมันก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มียางในอยู่แล้ว มันจะไม่เหมือนพวก BM ที่เขาเอาซี่ลวดมาเจาะไว้ด้านข้าง นะครับแล้วก็ ทำคือตรงนี้มันจะมีซีลอากาศเนี่ยเข้าไม่ได้ อันนี้ก็อันนั้น นั้นยางในไม่ได้ โอเคตอนนี้มี ในขณะกำลังอัดคลิปอยู่นี้ก็มีพวกรถกะปิรถอะไรมาขายนะครับก็อันนี้อย่าไปรำคาญนะครับผมขี้เกียจอัดใหม่แล้วเดี๋ยวอัด แล้วก็คุณใครรำคาญรถเสียงรถกับรถขายกับข้าวก็ ข้ามไปนะครับ ข้อ5เบาะเสริมเนี่ยผมว่ามันเล็กไป สำหรับคนซ้อนเนี่ยอาจจะไม่สบาย แต่ถ้าเป็น ซื้อมาแรกๆเนี่ยเขาจะไม่มีเบาะมาให้เราเบาะเสริมต้องไปซื้อเองราคาถ้าซื้อศูนย์เนี่ยก็ 4,000 กว่าบาทก็ไม่แพงเท่าไหร่ ครับ อันนี้ข้อ6เนี่ยนี่ก็จะสำคัญนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครแบบ อยากจะซื้อมาออกทริปกับเพื่อนๆนะครับเพื่อน มี เป็นเพื่อนสายซิ่งสายเลสซิ่งเนี่ย มีใครข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาเลยแป๊บนึงก่อนนะครับเพราะว่าเสียงมันจะเข้าคลิป ใช่ครับเดี๋ยวใครซื้อข้าวสารก็เรียกได้เลยนะก็ โอเคข้อ6ก็คือเราตามเพื่อนสายซิ่งไม่ทัน ในที่นี้คือเวลาผม มีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่ม ชื่อกลุ่มดอนคอมีเมเนี่ย เราจะมีรถกันหลากหลายประเภทมากนะครับก็ จะมีกระทั่ง Z900 Kawasaki Versys 650ครับแล้ว อีกคนนึงก็ขับตัว CB 150นะครับ อีกคนนึงขับ Yamaha X-Max เนี่ยมันจะ รถที่แบบวาไรตี้มากเลย ส่วน ผมเองเป็นรถ classic เนี่ยมันก็จะตามกลุ่มนั้นไม่ทันเพราะนั้นเขาจะ ความเร็วยืนพื้นเขาจะขับประมาณ120ของผมก็ จะขับที่100หรือ110เนี่ยอาจจะไม่ทัน สำหรับปัญหาที่เจอสำหรับ รถ Royal Enfield Classic ตัวนี้ที่ผมตั้งแต่ผมซื้อมานะครับปัญหาที่เจออันดับแรกเลยก็คือ แบตที่ติดมากับโรงงานเนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็ว ครับแค่ 4-5 เดือนเนี่ยมันก็เสื่อมและก็ไม่เก็บไฟอันนี้ผมก็ไปเคลมกับศูนย์เขาก็เปลี่ยนแบตมาให้ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาแล้ว อันที่2คือน็อตคลายนะครับน็อตคลายนี่คลายยังไงนะครับก็ ส่วนแรกที่เจอคือน็อตท่อไอเสียเนี่ยมันจะมีน็อต ปิดฝาครอบท่อไอเสียอยู่4ตัวครับ ผมอยู่ดีๆมันหลุดหายไป2ตัวผมต้องก็หาน็อตใหม่มาแทนนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ใครจะหยอดกาวหยอดอะไรก็แล้วแต่ครับใครก็มีอันนั้นเรื่องเล็ก ส่วนอีกอันนึงก็คือน็อต ตรงเนี้ยมันจะมีน็อต ที่ขัน ล็อกท่อไอเสียเนี่ย ตัวนี้มันก็คลายมาเหมือนกัน วันหนึ่งผมขับไปแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมท่อเรามันเสียงดังกว่าเดิมนะครับ ก็มาเช็คดูอ้าวน็อตตรงนี้ก็คลายก็ขันเข้าไปก็ปกติฮะใช้งานได้ ครับ แล้วก็เบรกหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกมันจะมีเสียงบ่อยครับอันนี้ข้อที่3ที่มันก็เสียง มีเสียงบ่อยทำยังไง ผมก็ถอดล้อหลังออกมานะครับ ถอดเอาเบรกขัดนะครับ ก็ประมาณ 2 เดือนขัดทีนึงครับ ขัดก็คือเอากระดาษทรายลูบๆๆแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ก็ใช้ได้เหมือนเดิมไม่มีเสียงแล้ว ครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เจอ นอกนั้นก็ยังไม่เจอนะว่า จะมีน้ำมันรั่วซึมหรืออะไรก็ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกติหมด คราวนี้ก็มาสรุปกันแล้วว่า มันเป็นรถที่เหมาะกับใครนะครับ ใครควรซื้อใครไม่ควรซื้อ ครับ คราวนี้ก็จะ บอกเลยว่า คนที่ควรซื้อเนี่ย ก็คือคนที่รักในรถ classic ชอบหน้าตารถ classic ครับ และเป็นคนที่ใจเย็นนะครับใจเย็นก็คือถ้าคุณจะขับไปไหนแบบรีบร้อนเนี่ยคงทำไม่ได้ ครับ ชอบความแตกต่าง อันนี้มันแตกต่างแน่นอนนะว่ารถในท้องตลาดมันคง ไม่ค่อยมีทรงนี้ทำขายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ classic ท้องตลาดก็จะเป็นพวก modern classic นะครับ พวกGPX พวก Stallion หรืออะไร หรือ ใหญ่ๆไปหน่อยก็เป็น Triumph ตรงนั้นก็จะเป็น modern classic ไปเลย ชอบชิลไม่รีบเร่งรักสายลมแสงแดดนะครับชอบเดินทางแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย คันนี้เหมาะแล้ว คุณ ไปใช้งานได้เลย ดูแลง่าย เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย จอดซ่อมจอดอะไรเนี่ย ผมว่า คนที่พอมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไก หรือว่าการเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางนะไม่น่าทำได้ยากนะไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่สำหรับคนที่ไม่ควรซื้อนะครับ บางคนเนี่ย อาจจะเห็นว่าสวยนะครับ แต่ว่า อยากจะเอาไปตามเพื่อนให้ทัน อันนี้ไม่ควรซื้อเลย เพราะมันตามไม่ทันแน่ๆนะครับ คุณควรจะต้องขับไปเรื่อยๆครับ วิธีการแก้ไขก็คือถ้าจะไปขับตามคลิปเพื่อนที่ขับรถแรงๆเนี่ย ขอให้นัดแนะกันว่าจะเจอกันปั๊มไหนนะครับ แล้ว ก็เราก็ตามเข้าไปถึงปั๊มนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นก็เราออกไปเขาปล่อยเขาไปก่อนแล้วเราก็ตามไปเรื่อยๆ รับรองว่าถึง มันช้ากว่ากันไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกประมาณนี้แหละนะครับ ใครรักความเร็วก็ไม่ควรจะซื้อรถคันนี้นะครับ ใครชอบรถที่นิ่มไม่สั่นนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าโช้คไม่นิ่มนะโช้คคันนี้นิ่มนะแต่ว่าหมายถึงว่าตัวรถอ่ะ มันบิดแล้วมันแข็งกระด้างมันสั่นนะครับอันเนี้ยคนที่ชอบแบบนั้นคงไม่เหมาะ ก็ ผมว่า ก็น่าจะพอเพียงพอต่อการตัดสินใจนะครับถ้าใครจะซื้อเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงเนี่ยมันมีคนมาคุยกับผมค่อนข้างบ่อย ครับ ก็จะถามว่ารถเป็นไงใช้ดีไหม ผมก็ไม่รู้จะตอบว่าดีไม่ดีในแง่ไหนนะครับ ก็เลยลองมาสรุปเป็นคลิปให้ดูในวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ ในคลิปรีวิว Royal Enfield Classic ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ติดตามว่าทางอ้อมของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ด้วยทางเส้นทางแบบ อ้อมๆแบบยังไงนะครับ แล้วจะเจออะไรบ้างในเส้นทางนั้นนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะครับ กดติดตาม และกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.